สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เรียนภาษาอังกฤษจากคลิปหนัง ผมจะนำเสนอเรื่อง Saving Private Ryan นะครับ หนังดังเลยล่ะ แต่นานมาแล้ว ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นหนังที่มี Special Effect โอเค สุดยอดอยู่นะครับ เป็นผลการกำกับของ Steven Spielberg ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์ถึง 5 รางวัลนะฮะ แล้วในหนังเรื่องนี้ก็มีตัวเอกตัวรองหลายคน ดาราฮอลลีวูดหลายคนที่เรารู้จักกันดี อย่างเช่นวินดีเซลวินดีเซลก็แจ้งเกิดจากเรื่องนี้ แต่ว่ามีบทนิดเดียวโผล่มานิดหน่อยโดนยิงตายแล้วก็จบ แล้วก็จะมีแมตต์ดามอนนะแมตต์ดามอนนี่จะเป็นพระเอกรองก็ว่าได้ ก็คือมีบทกันแค่ตอนซีนสุดท้ายซีนเดียวอะไรอย่างนี้ แต่ก็ถือเป็นพระเอกรองคนหนึ่ง แล้วก็จะมีคนอื่นอีก 2-3 คนที่เราน่าคุ้นตา ถ้าเราดูหนังฮอลลีวูดจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับพล็อตเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้นะครับ ก็คือ นักแสดงนำ tom hanks ก็ได้รับบทเป็นผู้กองมิลเลอร์ จะต้องไปตามหา Private Ryan Private James Francis Ryan เนี่ย ก็คือแสดงโดยแมตต์ เดมอน ซึ่งทำไมต้องไปตามหา Private Ryan ก็เพราะว่าพี่ๆของเขาอีก3คนน่ะได้ตายกันหมดแล้ว จากการรบในสมรภูมิรบที่โอมาฮาที่นอร์มังดีนี่แหละ ดังนั้นทางการเลยมีคำสั่งให้ผู้กองมิลเลอร์ที่แสดงโดย tom hanks เนี่ยไปตามหาแล้วก็เอาตัวกลับมา เพราะจะไม่เหลือใครแล้วตระกูลนี้จะตายหมดทั้งตระกูลแล้วอะไรอย่างนี้ ระหว่างทางก็ไปเจอกลางๆเรื่องก็ไปเจอ Private Ryan นี่แหละ แต่ว่าคนละ Ryan ไม่ใช่ ก็คือตามหานั่นแหละ ก็เกิดเรื่องราวมากมายต่างๆ ซึ่งพวกทหารที่ร่วมก๊วนมาด้วยกันบางคนก็ไม่ค่อยแบบพอใจว่าทำไมจะต้องมาตายเพื่อคนคนเดียวอะไรโน่นนี่นั่น มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้น สุดท้ายก็ไปเจอตอนสุดท้ายนั่นแหละ เจอที่สมรที่เมืองลาเมลเป็นเมืองของฝรั่งเศสเมืองหนึ่งครับ ซึ่งตอนไปเจอแล้วอ่ะไปตอนที่ผู้กองมิลเลอร์ไปเจอกับ Private Ryan แล้ว Private Ryan ก็ไม่ยอมกลับอีก เพราะว่าจะช่วยเพื่อนรบอะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องรบ พอรบผู้กองมิลเลอร์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ก็เลยต้องอยู่ช่วยรบ สุดท้ายผู้กองมิลเลอร์ก็ตาย แล้วก็ผู้ที่ติดตามผู้กองมิลเลอร์อีก 2-3 คนก็ตายด้วย ตายกันหมดอะเพื่อคนคนเดียวอะไรอย่างนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ตัดมาจากเรื่องนี้กัน ว่าจะมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยครับ
It doesn't make any sense, sir. Why? Why me? Why do I deserve to go?
It doesn't make any sense, sir. Why? Why? Why me? Why do I deserve to go? It doesn't make any sense คำนี้จะได้ยินบ่อย แปลว่า อ้าว มันไม่มีเหตุผล Why? Why me? ทำไมต้องฉันล่ะ Why? Why do I deserve to go? ทำไมคนที่ได้ไปต้องเป็นฉัน อะไรประมาณนี้ ทำไมฉันได้สิทธิพิเศษอะไรถึงได้ไป อะไรอย่างนี้
Why not any of these guys? They all fought just as hard as me.
Why not any of these guys? They all fought just as hard as me. Why not any of these guys? ก็ทำไมไม่เป็นพวกเขาเหล่านี้ล่ะ They all fought just as hard as me. พวกเขาก็รบหนักไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าฉันหรอก ประมาณนี้
Is that what they're supposed to tell your mother? When they send her another folded American flag?
What they're supposed to tell your mother when they send her another folded American flag? What they are supposed to tell your mother ก็คือประมาณว่านี่จะเป็นสิ่งที่จะให้ไปบอกกับแม่คุณยังไง อะไรประมาณนั้น When they send her another folded American flag ก็คือตอนที่มีคนตายทหารอเมริกันตายเงี้ย ก็จะมีคนอย่างที่เราดูในหนังจะมีคนขับรถแล้วก็เอาธงไปให้อะไรประมาณนี้ก็คือประมาณเดียวกัน แล้วจะให้บอกแม่คุณใช่ไหมว่า เออไม่ยอมกลับทางการให้ยอมให้กลับไม่ยอมกลับ ก็เลยตายจะให้บอกแม่อย่างนี้ใช่ไหมอะไรประมาณนั้น ถึงสาเหตุที่ลูกเขาตาย
Tell her that when you found me, I was here, and I was with the only brothers that I have left.
Tell her when you found me, I was here, and I was with the only brothers that I have left. Tell her when you found me ก็บอกแม่ฉัน ตอนที่คุณเจอฉันเนี่ย I was here ฉันอยู่ที่นี่ and I was with the only brothers that I have left และฉันก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่ฉันยังหลงเหลืออยู่นี่ ร่วมรบด้วยกัน อะไรประมาณนี้
And there's no way I was going to desert them. I think she'll understand that. There's no way I'm leaving this bridge.
And there is no way I'm gonna desert them. I think you understand that. No way I'm leaving this bridge. And there is no way I'm gonna desert them. ก็มีศัพท์ที่น่าสนใจคือคำว่า desert D E S E R T ไม่ได้แปลว่าทะเลทราย ไม่ได้แปลว่าของหวานนะคำนี้เป็นคำกริยาแปลว่าละทิ้ง desert ออกเสียงเหมือนกับคำว่าของหวาน แต่ว่าสะกดไม่เหมือนกัน ของหวานจะสะกด D E S S E R T แต่คำนี้ D E S E R T นะฮะ desert them ก็คือไม่มีทางที่ฉันจะทิ้งพวกเขาไปหรอก I think she will understand that ก็คืออันนี้พูดถึงว่าถ้าแม่ได้ยิน มาอย่างเงี้ย เขาคงเข้าใจฉันที่ฉันไม่ยอมกลับเพราะฉันจะช่วยเพื่อนฉันรบ No way I'm leaving this bridge ก็คือไม่มีทางหรอกที่ฉันนะจะทิ้งฐานที่มั่นสุดท้ายเนี่ยที่กล่าวถึง สะพานในเรื่องที่พระเอกไม่ยอมทิ้งไป เพราะว่าเขาจะอยู่ช่วยเพื่อนรบตรงนี้ก่อนที่ทหารเยอรมันจะเข้ามา ครับผมแล้วในส่วนของวันนี้นะครับ เรื่อง Saving Private Ryan ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ก็วันนี้ลองทำแบบไม่เห็นตัวคนไม่เห็นผมเนี่ยผู้บรรยายเนี่ย คือได้ยินแต่เสียง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน จะมีคนชอบไม่ชอบ ก็คือก็ต้องทำใจนะฮะทำแรกๆอย่างนี้แหละ ติดติดขัดขัด การตัดต่ออาจจะยังไม่ค่อยเนียน การบรรยายก็อาจจะมีแบบพูดผิดพูดถูกก็นะฮะมือใหม่ครับ อันนี้คลิปที่2คือลองไปส่องดูพวกYouTube Channel ของคนอื่นที่เขาทำสปอยหนังอะไรเงี้ยเขาก็มีนะคนที่ทำแบบเห็นทั้งหน้า แล้วบางคนก็มีแต่เสียงแต่ของนั้นเขาโปรมือโปรแล้วมียอดผู้ follower แบบเยอะแล้ว ผมนี่ก็เหมือนทำแบบอยากลองดูว่าทำมันเป็นยังไงฮะถ้าดีก็ทำต่อ ถ้าทำไม่ดีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ ทำต่อไปหรือไม่ ตอนนี้ก็คือก็ยังแบบยังมีไฟที่จะทำอยู่ก็ลองทำ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ สละเวลาดูนิดนึงนะ แล้วก็ให้คอมเมนต์หน่อยนะครับ